บิดาขออวยพรบรรดาลูกๆของพระองค์ ขอเทพระพรลงมา เมื่อเรานมัสการด้วยความจริงใจสุดใจ การทรงสถิตของพระเจ้าเป็นการเผาเครื่องบูชาพระองค์เทการอวยพรลงมา ขอทรงอวยพรประชากรของพระเจ้าขอทรงอวยพรพระนิเวศของพระเจ้าขอทรงอวยพรบ้านของพระเจ้าขอทรงอวยพรครอบครัวของพระเจ้าขอทรงอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ละคนขอทรงอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนขอทรงอวยพรขอทรงอวยพรปลดปล่อยการอวยพรลงมาท่ามกลางเราขออวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ละคนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา แตะต้องจิตใจจิตวิญญาณของเราแตะต้องสุขภาพร่างกายของเรา คนที่เจ็บป่วยรับเอาการรักษาเมื่อเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าฤทธิ์เดชในการหายโรคอยู่กับเรา ฤทธิ์เดชแห่งการหายโรคแตะต้องเรา ไฟพระเจ้าอยู่ในการนมัสการไฟของพระเจ้าเผาโซ่ตรวนของมารซาตานเผาเหล็กในของมารซาตานเผาอาวุธของมารซาตานเผาทำลายสิ่งที่มารซาตานส่งมาเพื่อทำลายพระองค์ทำลายทั้งหมดในนามพระเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยารับเอาการหายโรครับเอาการรักษาในนามพระเยซูรับเอาฤทธิ์เดชที่มาจากพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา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 ไฟของพระเจ้าเทลงมาฤทธิ์เดชของพระเจ้าเทลงมาไฟของพระเจ้าเทลงมาฤทธิ์เดชเทลงมาสัมผัสแตะต้องเราทั้งหลายฮาเลลูยา ชากาโดรามาดารารามาขับผีมารซาตานออกไปขับวิญญาณชั่วออกไปขับอาวุธและเหล็กในของมันออกไปขับทำลายทุกคำแช่งสาปของมันทำลายทุกเหล็กในทำลายทุกคำสาปแช่งทำลายทุกความเจ็บป่วยขับมันออกไปทุกเชื้อโรคขับมันออกไปทุกความเจ็บป่วยขับมันออกไปในนามพระเยซูในนามพระเยซูในนามพระเยซูเรารับเอาเราประกาศว่าหายโรคหายโรคหายโรคหายแล้วหายแล้วรักษาแล้วพระเยซูรักษาเรา ในนามพระเยซูฮาเลลูยาราบาเชเกรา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 บาราบาโอ้นี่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 บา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 ราราราไฟพระเจ้าเผาวิญญาณชั่วทุกวิญญาณวิญญาณชั่ววิญญาณชั่วเผามันออกไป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 ฮาเลลูยาวิญญาณข่มขืนวิญญาณอิจฉาวิญญาณเนื้อหนังเผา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 รักพระเจ้ารักซึ่งกันและกันอภัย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  เชคาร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 าบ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 ายาลาราบา โอ้ ฮาเลลูยา ลูกของพระองค์